หลวงปู่สดนะคะ หลวงพ่อวัดปากน้ำค่ะ หลวงปู่สด คาถาที่บูชาหลวงปู่สดคือ สัมมาอรหังค่ะ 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 ให้นึกถึงดวงแก้วหรือองค์พระไว้ที่ตำแหน่งกลางท้องที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดค่ะ สัมมาอรหังพร้อมพระ พร้อมภาวนาว่าสัมมาอรหังค่ะ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังค่ะ สัมมาอรหัง หลวงปู่สดนะ ยี่สิบบาทนะคะ ถวายหลวงปู่ค่ะ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ค่ะ เกจิอาจารย์ดังๆนะคะ หุ่นขี้ผึ้งค่ะ ภาพที่ผนังนะคะ หลวงปู่สดค่ะ หลวงปู่สดจันทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ สัมมาอรหังค่ะ